ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่งานแถลงข่าว ไขปริศนาช้างชนกันงาหัก ดิฉันนางสาวกุลธิดาพิทยาพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
นอกจากนี้จากการพัฒนาเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน
ครบรอบหนึ่งปีพอดีสำหรับเหตุการณ์ที่เราเห็นตามสื่อ ในหน้าหนังสือพิมพ์กับกรณีของช้าง ที่ต่อสู้กันปริศนาตรงนั้นเองเนี่ยก็นำมาสู่การดำเนินงานของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จึงได้มีการประสานไปยังสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเพื่อหา คำตอบว่าโครงสร้างของงาช้างเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพื่อนำมาสู่การเฝ้าระวังและจัดการสุขภาพสัตว์ป่านอกจากนั้นเองเราก็ได้มีการนำดินโป่งในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว นะครับมาร่วมตรวจด้วยนะครับเพื่อดูถึงความเชื่อมโยงกันเพื่อนำมาสู่การจัดการและเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้างหรือสัตว์ป่าชนิดอื่นๆต่อไปในอนาคตครับ
ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอการวิเคราะห์องค์ประกอบของงาช้างพลายทองคำและดินโป่งในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวที่ วิเคราะห์ที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนค่ะ สิ่งที่เรามาใช้เนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงก็คือเป็นย่านเอ็กซเรย์ซึ่งพลังงานตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสมสามารถที่จะมอง ตัวอย่างในระดับอะตอมได้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูเนี่ยเราได้นำงาช้างออกมาเอามาเป็นชิ้นเล็กๆและสิ่งที่เราดูก็คือโครงสร้างในระดับอะตอมที่อยู่ข้างในของงาช้างนอกจากเทคนิคนี้เราก็ยังใช้เทคนิคการดูดกลืนรังสี X เพื่อวิเคราะห์ในระดับอะตอมใกล้เข้าไปอีกโฟกัสไปที่แคลเซียมซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของไฮดรอกซีอะพาไทต์ และนอกจากนั้นก็ยังใช้เทคนิคการเรืองรังสี X ในการวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบทั้งในงาช้างแล้วก็ในดินโป่งที่เราได้รับมาค่ะก็พบว่าในงาช้างเนี่ยแยกออกมาเป็นสององค์ประกอบก็คือแคลเซียมที่อยู่ในรูปแบบของไฮดรอกซีอะพาไทต์แล้วก็ยังมีแคลเซียมที่อยู่ในรูปแบบของไดแคลเซียมฟอสเฟตด้วยโดยที่มีอัตราส่วนไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยมากกว่าแต่ก็มีไดแคลเซียมฟอสเฟต ไม่น้อยเหมือนกันค่ะตัวอย่างชุดที่สองเป็นตัวอย่างดินโป่งก็มีปริมาณตามที่แสดงแต่ว่ามีข้อสังเกตก็คือว่าธาตุแคลเซียมเนี่ยมีปริมาณค่อนข้างน้อย และก็นอกจากนั้นแล้วจะมี บางที่เช่นตัวอย่างจากโป่งเขาเขียวหนึ่งโป่งทุ่งกวางหนึ่งและชมรมเพื่อนสามที่เราจะพบโซเดียมและคลอรีนค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่น
หลายครั้งเองที่ผมลงพื้นที่ไปรักษาช้างป่าในหลายพื้นที่ นะครับ เรามักจะเจอช้างสีดอ แต่พอเราเราไปรักษาไปวางยาสลบ เราลองเอามือไปล้วงที่โคนงาดู ปรากฏว่าบางตัวมีงาอยู่ แล้วงาก็หักไป ปัจจัยในเรื่องของความแข็งแรงของงานะครับ เรื่องของช้างมีงาหรือไม่มีงาเนี่ย มันก็จะมีผลต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็พฤติกรรม นะครับ หลายๆเคสหลายๆกรณีเราเจอช้างป่าไปพังรั้วไปพังครัวชาวบ้านนะครับ เป้าหมายของเขาก็เพื่อการกินเกลือ กินผงปรุงรส เพราะฉะนั้นพอช้างฟันผุหรือช้างงาหลุดออกมาเนี่ย โอกาสที่เชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคจะเข้าไปติดเชื้อในโพรงงาเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
เราก็ต้องขอบคุณทีมวิจัยของทางสถาบันวิจัยนะครับที่ร่วมกับทางทีม นักวิจัยของกรมอุทยาน นี่ก็คือ ข้อมูลที่สำคัญแต่ก็ฝากต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะเราคงจะต้องมีการวิจัยอีกหลายเรื่องต่อจากนี้นะครับอย่างเช่น ข้อมูลที่เรามาอ้างอิงที่เราจะใช้อ้างอิงในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาผ่านโดยใช้วิการวิจัยแสงซินโครตรอนโดยเฉพาะเลยแล้วก็เรื่องนี้ผมก็จะนำเข้าคณะกรรมการ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะฮะซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเดี๋ยวจะได้มีแนวคิดในการกำหนดแนวทางในการทำงานเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็ส่วนใดที่สามารถจะสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้ได้ทั้งเรื่องของการวิจัยเรื่องของอะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะหาทุนในการที่จะส่งเสริมต่อยอดต่อไปผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านมากครับขอบคุณมากครับ
เราเป็นหน่วยงานในสังกัดสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับหรืออวนะครับในงานนี้เราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ นะครับที่ทางกรมอุทยานสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการต่อยอดการอนุรักษ์หรือการ เฝ้าระวังสุขภาพของช้างนะครับสัตว์ป่าต่อไปนะครับความร่วมมือลักษณะนี้นะครับการให้การสนับสนุนทางวิชาการทางการวิเคราะห์ด้วยแสงซินโครตรอนหรือเทคนิคอื่นๆนะครับกระทรวงอวนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะสนับสนุนกรมอุทยานอุทยานนะครับและหวังว่าเราก็จะมีความร่วมมือดีๆนะครับต่อเนื่องไปอีกอย่างดังที่ท่านอธิบดีได้กรุณากล่าว นะครับเราเราเชื่อว่าความร่วมมืออย่างนี้นะครับจะทำให้การเฝ้าระวังนะครับการรักษา สมบัติของชาติมรดกของชาติเป็นไปได้อย่างยั่งยืนนะครับและถาวรสืบไปครับขอบพระคุณครับ
เรื่องของอากาศเรื่องอุณหภูมิโลกหลายๆปัจจัยด้วยกันเนี่ยมันทำให้ณเวลานี้เองเนี่ยแหล่ง อาหารของช้างแล้วก็สัตว์ป่าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแหล่งดินโป่งบางแห่งเจือจาง นะครับ แหล่งน้ำบางแห่งแห้งเหือดนะครับบางพื้นที่ฝนตกหนักตกตลอดนะครับมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความเข้มข้นหรือความสมดุลของแร่ธาตุในดินโป่งเนี่ยมันเจือจางไป นะครับจากการที่เราศึกษาวิเคราะห์เราก็พบว่า ไอ้แร่ธาตุที่เราเสริมอยู่โดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ยบางชนิดมันละลายในน้ำเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะหายไปแล้วมันก็ส่งผลต่อความแข็งแรงของงานะครับในขณะเดียวกันผลการศึกษาวิจัย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าองค์ประกอบของงาช้างหนึ่งในนั้นนะคือไดแคลเซียมฟอสเฟต นะครับเพราะว่าความแข็งแรงของช้างมันมันอยู่ในรูปของแคลเซียมกับฟอสเฟตจับคู่กัน นะครับเพราะฉะนั้น พอหากเราเติมความแข็งแรงของความแข็งแรงความสมบูรณ์ความสมดุลของแร่ธาตุแคลเซียมกับฟอสฟอรัสในดินโป่งให้มันมีความสมดุลเนี่ยโอกาสที่ช้าง จะได้รับแร่ธาตุสารอาหารหรือสัตว์ป่าได้รับแร่ธาตุสารอาหารที่มันสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วไม่ส่งผลต่อสุขภาพและพฤติกรรมของช้างป่า นี่ถือถือว่าเป็นนกลไกที่สำคัญเพราะฉะนั้นการทำโป่งหรือการสร้างโป่งให้มันหลากหลายนะครับโดยอาศัยโมเดล โดยอาศัยโมเดลห้องครัวของสัตว์ป่า ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง ทุ่งหญ้า สองก็คือป่าทึบที่เป็นพืชอาหารหลัก นะครับตามด้วยดินโป่งที่เป็นแหล่งอาหารเสริม แล้วก็ถัดมาก็เป็นแหล่งน้ำเพราะฉะนั้นถ้าองค์ประกอบสี่อย่างตรงนี้ครบสมบูรณ์เนี่ย สัตว์ป่าอยู่อย่างมีความสุข นะครับแล้วประโยชน์ที่เราจะได้จากการท่องเที่ยวก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปัญหาเรื่องของช้างออกนอกพื้นที่ ก็จะลดน้อยลง
สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน และก็กระทรวงอวนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สนับสนุน ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อให้การอนุรักษ์ การรักษาสุขภาพของช้างนะครับเป็นไปได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ ในอนาคตก็คงจะได้ร่วมมือกับกรมอุทยานอีกนะครับในโครงการที่เกี่ยวข้องและโครงการอื่นๆอีกครับขอบคุณครับ